ทีมสกายด็อกเตอร์นะคะ ตอนนั้นนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปนะคะ พอไปถึงโอ้โหสิ่งที่เจอเด็กมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดต้องช่วยเหลือเรื่องการหายใจ เด็กเริ่มมีการตอบสนองที่ดี ก็คือจากที่ความหวังจะริบหรี่นะคะ กลายเป็นว่าเด็กคนนี้รอดนะคะ
วันนี้พบกับสกาย ด็อกเตอร์นักรบสีขาวจากท้องฟ้า เรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน
ถามว่า สกาย ด็อกเตอร์คืออะไร สกาย ด็อกเตอร์คือการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะคะ จะเป็นทั้งในวิกฤตแล้วก็ฉุกเฉิน ถามว่าสกาย ด็อกเตอร์มีทุกภาคไหม มีทุกภาคนะคะ แต่แม่ฮ่องสอนจะเป็นต้นกำเนิด มันจะเริ่มตั้งแต่ปี 2552 นะคะ ในส่วนที่อยู่ก็จะอยู่ในส่วนของศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการด้วย หรือ 1669 ที่เรารู้จักกันนะคะ ถ้ามีคนไข้ฉุกเฉินใช้การตัดสินใจของผู้การทหารของแม่ฮ่องสอนนี้ก็จะมีชุดเฉพาะกิจของกรมทหารราบที่ 7 กับ 17 ซึ่งเป็นของภาคเหนือมาสลับกันนะคะ ก็คือพูดง่ายๆเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้นะคะในการส่งต่อผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นของทหารสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเขาจะทำเขาเรียกว่า MOU นะคะร่วมกับของกรมทรัพยากรนะคะของเกษตรนะคะแล้วก็ของตำรวจของทหารนะคะจะทำงานร่วมกันแล้วผ่านเป็นระบบ เพราะฉะนั้นถามว่าผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ remote area นะคะก็คือที่จะเข้าถึงยากบางทีต้องเดินเท้า 3 ชั่วโมง นั่งเรืออีก 2 ชั่วโมง แล้วเดินทางด้วยรถอีก 4 ชั่วโมง กว่ามันจะมาถึงโรงพยาบาลชีวิตคนเรานะคะบางทีมันรอไม่ได้ขนาดนั้นค่ะแต่ณทุกวันนี้ถ้าคุณฉุกเฉินจริงหรือทางแพทย์อำนวยการดูแล้วว่าโอเคคุณสามารถที่จะลำเลียงทางอากาศยานได้นั่นคือเราให้โอกาสกับทุกๆคนค่ะตอนนั้นจำได้ว่าเขาบอกว่ามีเด็กทารกแฝดคลอดได้ 5 วันติดเชื้อในกระแสเลือดถามว่าไปหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านโกแปะจำได้นะคะชื่อพวกนี้ จะมีถ้าเป็นคนที่อื่นจะไม่คุ้นนะคะโกแปะจอปลาคีสลาเชียงตองอะไรนะคะมันจะคือจะอยู่แถวบนดอยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นบินแต่ละทีนะคะหมู่บ้านพวกนี้จะเป็นหย่อมเล็กๆนะคะตอนนั้นนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปนะคะคิดว่าไม่น่าจะมีบ้านคนแล้วนะคะพอเลาะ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 ไปแถวตะเข็บชายแดนพี่นักบินก็เก่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราบินล้ำจากนี้ไปนะน้องติ๋วเราจะหลุดเข้าไปในเขตของพม่าซึ่งถามว่ากลัวไหมกลัวนะคะแต่เราให้ความไว้วางใจพี่ของนักบินนะคะก็คือไปปุ๊บไม่น่าเชื่อว่าแค่ซอกเขานะคะมีหมู่บ้านคนประมาณสัก 4-5 หลังคาเรือนลงจอดในสนามที่เขาเรียกว่าไม่ใช่สนามฮอถาวรนะคะเป็นแค่ แม่น้ำที่มันมีหาดทรายนะคะลงปุ๊บพอไปถึงโอ้โหสิ่งที่เจอเด็กทารกแฝดพี่อ่ะเพิ่งเสียชีวิตไปก่อนได้สักไม่กี่นาทีก่อนที่ทีมจะไปถึงหลังคลอดเด็กมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดต้องรีบให้สารน้ำนะคะต้องช่วยเหลือเรื่องการหายใจต้องอะไรก็คือทำตรงนั้นเลยสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดคือคุณแม่เขานะคะบอกว่าถ้าไม่มีหมอลูกเขาต้องตายแน่ๆตอนนั้นคือเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะบางทีมันเป็นความเคยชินของเรานะคะอย่างอยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะมาแล้วเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติของพยาบาล ER แต่ณตรงนั้นถามว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติเขาไหมเขาอยู่ค่อนข้างไกลส่วนหนึ่งก็คือเขาก็ลูกคนแรกท้องแรกกันนะคะลูกแฝดอีกแฝดพี่เพิ่งเสียไปแฝดน้องอ่ะพอเราให้น้ำเกลือได้ลูกเขาเริ่มมีการตอบสนองคุณแม่เขาร้องไห้เลยนะคะเพราะฉะนั้นในข้อจำกัดของทีมสกาย ด็อกเตอร์ถามว่ากดดันไหมกดดันเพราะว่าความคาดหวังในการเปิดเส้นในอะไรพยาบาลถือว่าชำนาญสุดนะคะ ถ้าไปเจอบางทีเนี่ยกดดันตัวเองว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมอะไรไหมแต่ก็ดีนะคะน้องเคสนั้นก็คือเปิดเส้นได้ให้น้ำเกลือมาเด็กหลังจากได้น้ำเกลือได้ยาฆ่าเชื้อได้อะไรไปนะคะเด็กเริ่มมีการตอบสนองที่ดีก็คือจากที่ดูแล้วความหวังจะริบหรี่นะคะกลายเป็นว่าเด็กคนนี้รอดนะคะแล้วอีกเคสหนึ่งนี่คือเป็นเด็กที่หลังคลอดแล้วก็มีหายใจเหนื่อยตอนนั้นนี่คือเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการนะคะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานพอประสานปุ๊บโชคร้ายพอทีมไปถึงเด็กเพิ่งเสียชีวิตไปช่วยเขาเรียกว่า CPR ก็ไม่ทันนะคะอันนี้คือมันเป็นอะไรที่บางทีเนี่ยมันน่าเสียดายมันเป็นเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะคะแต่มันก็ทำให้การสูญเสียยิ่งใหญ่โดยเฉพาะในของคนที่เขา มีความคาดหวังว่าคือเขามีลูกยิ่งลูกท้องแรกก็คือรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มันจุกอกเหมือนกันนะคะบางทีอย่างเราทำงานเนี่ยนะคะเราไม่ใช่ว่าทำงานแค่ของในทีมของแพทย์อย่างเดียวเราได้ในส่วนของพี่ๆจากทหารนะคะจากกรมทหารพรานแล้วก็ของเขาเรียกว่าทหารของเสนารักษ์เราจะทำรวมตัวกันเป็นทีมช่วงหลังมาพี่เขาก็จะมาช่วยในการติดตั้งอุปกรณ์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของทีมสกาย ด็อกเตอร์ถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจมากค่ะ ของทีมสกาย ด็อกเตอร์นะคะมันเหมือนกับว่าเราเอาสิ่งที่พร้อมไปหาผู้ป่วยการรักษาของเราจะเริ่มตั้งแต่ที่จุดเกิดเหตุเลยที่พบผู้ป่วยเลยเมื่อเราได้รับการประสานงานเข้ามาก็จะมีศูนย์สั่งการหรือ1669จะได้รับการประสานจากหน่วยต้นทางว่าตอนนี้มีผู้ป่วยฉุกเฉินนะ จะขอลำเลียงทางอากาศ เราจะมีแพทย์อำนวยการบินนะคะ ซึ่งจะเป็นคนพิจารณาว่าโอเค อนุมัติหรือไม่อนุมัติ เมื่อแพทย์อำนวยการบินอนุมัติปุ๊บนะคะ เราก็จะแจ้งทีม จะมีเขาเรียกว่า primary mission คือเหมือนการออก EMS การออกรับผู้ป่วยที่เกิดเหตุทั่วๆไป ตรงนี้เราจะทำคือเตรียมของเตรียมอะไรไปรับผู้ป่วยเหมือนเราไปกับรถพยาบาลนะคะ แตกต่างกันตรงที่ว่าเรานั่งเฮลิคอปเตอร์ไป กับอีกอันที่2คือ secondary mission คือการส่งต่อจากสถานพยาบาลหรือ การ refer คนไข้นั่นเอง ซึ่ง secondary เนี่ยจะเป็นความพร้อมที่มีมากกว่า เพราะเราเตรียมคนไข้ไว้หมดละ แต่ในของส่วนของ primary mission คือเราจะใช้ทีมของพยาบาลห้องฉุกเฉินนะคะ ก็จะเป็นแพทย์ฉุกเฉินหรือว่า EP 1 คนนะคะ แล้วก็มีพยาบาล 1 คน หรือบางทีน้องหมอเขาก็จะไปช่วยพี่เขาอีก1คน ก็จะมี2นะคะ แพทย์เฉพาะทาง 1 แล้วก็แพทย์ใช้ทุน 1 พยาบาล 1 นะคะ เวชกิจฉุกเฉิน 1 ของที่เราจะเตรียมไปจะต้องครอบคลุมนะคะ ก็คือสามารถช่วยเหลือทั้งเรื่องการหายใจ การไหลเวียนทุกสิ่งทุกอย่าง พอไปถึงที่เกิดเหตุปุ๊บประเมิน การรักษาจะเริ่มต้นทันที ระบบตั้งแต่การช่วยเหลือการหายใจ เด็กหายใจไม่ดีต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ เด็กน้ำไม่พอการไหลเวียนไม่ดีเด็กช็อตต้องเปิดเส้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มตรงนั้นทำแก้ให้เร็วที่สุดแล้วเคลื่อนย้ายมาสู่เฮลิคอปเตอร์ เราจะไม่เสียเวลาก็คือมาทำที่โรงพยาบาลที่รับคนไข้เลย เวลาแต่ละวินาทีมีความหมายกับผู้ป่วยมาก เราจะให้ความสำคัญ แม้กระทั่งเรื่องการของ CPR หรือการช่วยฟื้นคืนชีพ เราก็ถ้าจำเป็นเราต้องทำ คือถ้าเจอว่าผู้ป่วยมีภาวะหมดสติหัวใจหยุดเต้น เราจะต้อง ปั๊มหัวใจกันบนเฮลิคอปเตอร์เลยนะคะ ถามว่า แคบไหมแคบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กใครจะนั่งตรงไหนของจะวางตรงไหน เราจะมีการวาง pattern ที่ดี แล้วก็จะแบ่งหน้าที่กัน สมมติว่ามีภาวะเกิดแบบนี้หัวหน้าทีมหรือ leader จะเป็นแพทย์ แพทย์จะจัดการทั้งหมดเป็นหัวหน้าทีมพยาบาลเปิดเส้นให้ยานะน้องเวชกิจดูเรื่องการนี้คือเราจะทำงานเป็นอัตโนมัติของเรา พยาบาลของสกาย ด็อกเตอร์จะต้องผ่านการอบรมเรื่องของลำเลียงทางอากาศ ถามว่าอากาศกดดันมีผลกับการบินไหม ปกติของเราโชคดีคือใช้เฮลิคอปเตอร์ ซึ่งการบินจะไม่ถึงระดับที่ 10,000 ฟุตนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 7,000 หรือบางทีก็คือ 4-5,000 คือเราจะไปแบบเลาะเขาเรียกเลาะดอยอะค่ะ ค่อยๆไป ถามว่าเรื่องแรงกดอากาศเรื่องของ pressure ก็จะไม่มีผลกับคนไข้ การรักษาก็จะมาตั้งแต่จุดเกิดเหตุเลย จนมาถึงโรงพยาบาลปลายทาง ของที่บินบ่อยนี้ที่จะใช้ก็คือเราจะไป ถ่ายคนไข้ที่กรมทหารพรานที่ 36 ที่แม่เสรียงหรือว่าค่ายเทพสิงห์นะคะ พี่ทหารพรานเขาก็จะเตรียมพื้นที่ในการรับคนไข้ไว้นะคะ รถพยาบาลก็จะไปจอดรอ ศูนย์สั่งการจะเป็นคนที่ประสานงานว่าฮอจะต้องยกตัวจากค่ายชก.ไปถึงที่เกิดเหตุใช้เวลากี่นาที ที่เกิดเหตุจากมาถึงที่ค่ายเทพสิงห์กี่นาที เพราะฉะนั้นการคำนวณแล้วก็การประสานโรงพยาบาลปลายทางมันจะต้องเป็นไปได้คือให้เหมาะเจาะกัน ไม่อย่างนั้นนะคะฮอไปถึงแล้วไม่มีรถมารับ การวางแผนที่ดีจะนำสู่การดูแลผู้ป่วยที่มีประสิทธิภาพค่ะ
มีการปฏิบัติภารกิจครั้งไหนบ้างครับที่มีความประทับใจมากๆเลยอะครับ
ประทับใจมากๆนะคะ ตอนนั้นก็คือเป็นผู้ป่วยที่แม่หลังคลอดค่ะ แม่หลังคลอดช็อกแล้วก็ไม่รู้สึกตัว พอเฮลิคอปเตอร์ไปลงปุ๊บเราลงไปชาวบ้านนะคะ เขาไม่เคยเห็นเฮลิคอปเตอร์นะคะ เขาก็จะวิ่งมารู้สึกตัวเองเป็นดาราเลย <laughs> เขาก็จะวิ่งมา โอ้ยคุณหมออย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็จะมาช่วยแบกของนะคะ คือชาวบ้านแต่ละคนอ่ะจะแบกของแล้วก็จะพาไปนั่นไปนี่ แล้วก็ถามว่าผู้ป่วยในวินาทีนั้นที่เขาเห็นเรานะคะ น้ำตาเขาไหลเลยค่ะ เขาไหลเขาบอกว่าขอบคุณมากที่มาช่วยเขา แล้วก็สิ่งที่เราทำกับเขานะคะ บางทีเนี่ยเราอะไม่ใช่แค่พยาบาล เราต้องเป็นทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้งลูกทั้งหลาน คือให้การดูแลเหมือนเขาเป็นญาติพี่น้องของเรา ตลอดเวลาถามว่าเขากลัวไหม เขากลัว เขาจับมือของพยาบาลตลอดที่มาเพื่อสร้างความอุ่นใจนะคะ ประทับใจมากนะคะ เขาจะกำมือเราแน่น มีอะไรเขาจะเห็นเราอะคือแววตาที่สื่อเขาเห็นเราเป็นที่พึ่งของเขา รู้สึกว่ามันทำให้วิชาชีพของพยาบาลเนี่ยค่ะ มีคุณค่าในสายตาของคนไข้นะคะ แล้วก็เป็นความประทับใจที่ว่าขอบคุณนะคะ โชคชะตาที่ทำให้มาได้ทำงานเกี่ยวกับนางฟ้าสีขาว คือพยาบาลนะคะ จริงๆแล้วถามว่าเมื่อก่อนอยากเป็นพยาบาลไหม ไม่เคยอยู่ในความคิดเลยนะ แต่ก็พอมาทำแล้วรู้สึกรักวิชาชีพนี้ค่ะ นี่เป็นความประทับใจค่ะ
ในช่วงที่สถานการณ์โควิดกำลังระบาดในขณะนี้ครับมีอะไรที่จะฝากถึงผู้ชมบ้างครับ
สถานการณ์แบบนี้นะคะ อยากจะฝากให้ทุกๆท่านนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ดูแลตัวเอง เซฟตัวอยู่กับบ้าน ใส่หน้ากาก ใส่แมสล้างมือนะคะ หลีกเลี่ยงการไปในที่แออัด หลีกเลี่ยงการไปในที่สถานที่คนเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ทีมนักรบชุดขาว เราพร้อมนะคะ ที่จะดูแลทุกๆท่าน พร้อมที่จะรับมือ แล้วเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะคนที่ติดเชื้อนะคะ บางทีเนี่ยถามว่าเขาติดเชื้อบางทีเขาก็ถูกสังคมว่า ทำไมถึงอย่างนั้นทำไมถึงอย่างนี้อยากจะให้กำลังใจไม่มีใครที่อยากจะเป็นไม่มีใครที่อยากจะสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะคะเราจะก้าวผ่านไปด้วยกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะของเราก็จะมีสายด่วนสุขภาพเดี๋ยวนี้นะคะที่โทรปรึกษาได้ที่จะอยากฝากก็คืออยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองรักษาคนรอบข้างเมื่อไหร่ที่รู้ตัวเองว่ามีภาวะเสี่ยงนะคะกักตัวเองต่อให้รักแค่ไหนไม่ว่าเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะกักตัวเองออกมาแยกตัวเองออกมาดูอาการ14วันบางทีปกปิดนะคะไทม์ไลน์คิดว่าไม่ใช่คิดว่าไม่เป็นตรงนี้สำคัญมาก ฝากนิดนึงไปโรงพยาบาลนะคะอย่าปกปิดไทม์ไลน์มีบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่หลายท่านที่ติดเชื้อเพราะว่าปกปิดไทม์ไลน์แต่จริงๆแล้วตัวเราเองเรารู้ว่าเราผ่านอะไรมานะคะบอกกันนะคะเพราะว่าเราจะได้ระวังตัวยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ